สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาพูดถึงกำนันลีกันค่ะ กำนันลีคือใคร จากเหตุการณ์ความขัดแย้ง ชายแดนไทยเขมร จนถึงบ้านหนองจาน ตำบล โนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว โดยเฉพาะปัญหาเรื่องที่ดิน ทำให้สื่อและพี่น้องชาวไทย ต่างรอคอยการแก้ไขการดำเนินการจากภาครัฐ ไปจนถึงการทวงคืนพื้นที่ของเรา จนกองทัพไทยเข้าปฏิบัติการยึดพื้นที่จุดแรก ที่หมู่บ้านหนองจานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ไร่ มีการผลักดันทั้งทหารเขมรและชาวเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาอาศัย หรือถอนสิ่งปลูกสร้างและฐานของทหารเขมร เมื่อสามวันก่อนมีหญิงสาวชาวเขมรอ้างว่า ปัญหาที่ดินที่ยืดเยื้อมาหลายปี เป็นเพราะกำนันลีคนเดียวที่มีอิทธิพลในละแวกนี้ เรามาดูว่า สิ่งที่เราพบเจอจนปะติดปะต่อ น่าจะพบตอบโจทย์ของกำนันลีได้บ้างว่าเขาคือใคร กำนันลีหรือนายตนสาริน อดีตเป็นนายทหารเขมร โดยเข้ามาอยู่ชายแดนแถวหมู่บ้านจอกเจีย หรือหมู่บ้านโชคชัย ฝั่งเขมร ซึ่งติดกับบ้านหนองจาน จนได้เมียคนไทยชื่อนางรอเรือ ทำให้ขยับขยายเข้ามาอยู่อาศัยในจุดแรก ที่ถูกกองทัพไทยขับไล่แล้วยึดไป เมื่อมีเมียคนไทย กำนันลีได้ช่องทางทำมาหากิน มีการค้าขายสินค้าไทย เข้าออกไปมาฝั่งไทยเขมรง่าย เพราะกำนันลีเป็นนายทหารในพื้นที่ตามคำบอกเล่าของหญิงเขมร ว่ากำนันลีมีการขายที่ดิน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราพบข่าวอื้อฉาวของกำนันลีเกี่ยวกับที่ดิน จนนำไปสู่การรวมตัวของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของโอไบจาน ปั๊มลายนิ้วมือบนหนังสือขอให้ปลดนายตนสาลินออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มาจากการแต่งตั้ง เพราะทำให้ชาวบ้านถูกหลอกเสียที่ดินไปหลายร้อยคน บริษัทปวันนา เดเวล็อปเมนต์ คอมพานี จำกัด ตั้งอยู่ที่ปอยเปต ได้ทำโครงการพัฒนาที่ดิน แล้วจัดสรรขายแบ่งเป็นแปลง ทั้งหมดราว เก้าสิบเจ็ด ไร่ ที่บ้านเสลาคแม ตำบล โอไบจาน ซึ่งที่ดินดังกล่าวเป็นของกลุ่มบริษัท เอ เอช เค แอนด์ เค เอช ซึ่งนายตนสารินและภรรยาบุกรุกที่คนอื่นทำผิดกฎหมาย แบ่งขาย หลอกขายที่ คนซื้อสูญเงินทองไปหลายร้อยคน ตัวแทนกลุ่มบริษัท อาร์ เอช เค แอนด์ เค เอช ร้องขอฮุนเซนและฮุนมันเน็ตและหน่วยงานรัฐบาลให้มาตรวจสอบ ทางบริษัทปวันนาเป็นเจ้าของที่ดินนั้น โดยมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย และสามารถดูได้ที่ศาลาการประชาคมของโอไบจาน ตามข่าวจะเห็นว่ากำนันลีมีการขายที่ดินจนตั้งบริษัทจริง ความไม่ชอบมาพากลเรื่องที่ดินจริง เส้นใหญ่มีอิทธิพล และเป็นถึงนายกเทศมนตรี เด็กเส้นไม่ต้องลงเลือกตั้ง ข่าวเสียเสียหายหายของตนสารินวันที่เขาแถลง จึงได้ประชดประชันนักข่าวว่า ผมอิจฉานักข่าว เพราะหาเงินได้ง่าย ผมได้เงินเดือนเดือนละ แค่หนึ่งล้านเรียวเอง หรือ แปดพันห้าสิบสอง บาทไทย ทำให้นักข่าวตอบกลับ คุณก็ลาออกสิ หลังจากที่กองทัพไทยยึดจุดแรก เป็นพื้นที่ของกำนันลีที่บุกรุก ลุกล้ำ พื้นแผ่นดินไทย มีบ้านที่กำนันลีข้ามไปมา เพื่อไปดูโกดังและการค้าขาย แต่ตอนนี้ถูกไทยเรายึดคืนแล้ว จากนั้นกำนันลีก็ไปไปมามาตรงม็อบเขมร เพราะหมู่บ้านจอกเจียหรือโชคชัย เป็นพื้นที่รับผิดชอบของกำนันลี ในนามนายกเทศมนตรี ไบโอจาน ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำนันลี พร้อมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้าไปดู ไปตรวจสอบหมุดและหลักเขต ดินแดนที่ สี่สิบหก กำนันลีลำบากต้องดิ้น วิ่งเต้นทำนู่นทำนี่ เพราะบ้านโกดังทหารไทยยึดคืน ขายของก็ไม่ได้ บริษัทปวันนาจำกัดอยู่ที่ปอยเปต จัดสรรที่ดินขายที่ดิน ยังปลูกอินทผลัมขาย ผู้รับเหมาก่อสร้าง ที่นี่เป็นคนไทย กำนันลีมีฐานะร่ำรวย คฤหาสน์อยู่กันกับหลาน กำนันลี อยู่กับม็อบเขมรทุกวันเลยค่ะ เรื่องของกำนันลีมีให้เล่าเยอะ คลิปนี้เล่าสู่กันฟังคร่าวๆ จันสีจะขยายต่อในไลฟ์สดตอนต่อไป ส่วนคลิปนี้เรียบเรียงจัดทำโดยซุ้มแป้นพิมพ์ จันสี Online NEWS รายงานขอบคุณนะคะ เฟซบุ๊ก ซุ้มแป้นพิมพ์ด้วยนะคะสำหรับข้อมูลขอบคุณค่ะ